ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรถกระบะ Toyota Vigo 4 Wheel นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ 4 Wheel นะครับ 4x4 ขับเคลื่อน 4 ล้อ ตัวรถเป็นปี 2007 ครับผม เป็นปี 2007 3.0 เป็นเครื่อง VN Turbo นะครับ คันนี้ใส่กระจังหน้าตัวใหม่มานะครับ รถเดิมทั้งคันครับ ไม่เคยชนหนักมา แน่นอน 100% ครับ ภายในสวยมากๆครับ สวยจริงครับ ภายในสะอาดสะอ้านครับ เบาะกำมะหยี่ สวยมากๆครับ ไม่มีฉีกขาด สีสันรอบคันผมตีให้ 90% ครับ ซื้อไปไม่ต้องเก็บไม่ต้องทำครับ ใช้งานได้เลย มีเคลลี่บอยครับ รถไม่เคยบรรทุกหนักมานะครับ ท้ายเดิมครับ ซอกเดิม ตะเข็บเดิมหมดครับผม รถใสๆนะครับ รถไม่เคยลุยป่านะครับ วิ่งถนนดำตลอด ซื้อไปใช้งานได้เลยครับผม รถคันนี้ไม่ต้องเก็บงานครับ รถสวยมากๆครับ รถไม่ช้ำนะครับ คัสซีสวยครับ แม็กยางดีทั้ง4เส้นครับผม ที่สำคัญครับวิ่งน้อยนะครับคันนี้ เลขไมล์วิ่งไปแค่ 200,000 กว่าโลครับ 220,000 โลครับผม ไมล์แท้นะครับ รับประกันเลขไมล์ให้ครับผม หน้าปัดเรือนไมล์ใส่เป็นหน้าปัดเรือนไมล์แบบแต่งมานะครับ เครื่องเล่น JVC ครับ เสียงดังฟังชัดครับผม เบาะสวยมากๆครับ ตึงครับ ไม่มีย่นไม่มีขาดเลยครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้งหมด4บานครับผม แผงประตูสวยทั้ง4บานครับ ดูยางครับสวยครับ ใส่กระจังหน้าเป็นตัวใหม่มานะครับ แต่รถไม่เคยชนหนักมานะครับ รถเดิมๆครับผม ห้องเครื่องเดิมครับ ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มครับผม แห้งๆ คานเดิมครับ LR อยู่ครบเพจเดิมครับผม น็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับนะครับ การันตีได้เลยว่ารถคันนี้ไม่เคยชนหนักมาแน่นอน 100% ครับ แผ่นกันความร้อนสภาพดีมากครับ ดูน็อตไม่เคยแกะเลยครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องชนหนักมานะครับ Airbag ABS นะครับ คันนี้เป็นตัว G นะครับ เครื่องดีเซล 3.0 VN Turbo ครับผม ตัวท็อปสุดของรุ่นแล้วครับ เครื่องดีมากครับ ขับดีมากครับ ท่านใดสนใจนะครับ ผมมาชมตัวจริงได้นะครับ แถวบางกรวยศาลากลางนนทบุรีครับ เป็นเขตติดต่อกับมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายานะครับผม คันนี้ผมขับแล้วครับ ลองเองกับมือครับผม รถดีมากๆครับ ขับดีครับ เร่งแซงทันใจครับ แอร์หนาวครับผม เครื่องเกียร์ช่วงล่าง 100% ครับผม ท่านใดหาอยู่ครับ ไม่ควรพลาดนะครับผม สนใจไงโทรมาสอบถามผมก็ได้นะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ